เอาน้ำใส่ไงอ่ะ
ไม่บอกพี่วินห้ามบอกตะวันนะ พี่วินห้ามบอกตะวันนะ
เอาน้ำเหรอ โอ้ทำไงวะเออ
Water water
เอา
อันตรงที่มันเป็นภูเขาอะตะวัน
ใส่ได้แค่นี้เองอ่ะ ดูดิ พี่วินเห็นพี่วินจะอ๋อเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่กำลังทัวร์บ้านผีสิงมันอยู่ไอ้ที่เรามาเมื่อกี้มันมีชั้นใต้ดินด้วยรายรายละเอียดยังไม่เยอะมากแต่ทำดีมากอะ
สะพานอยู่ไหนตัว
อืม
สะพาน
ใช้เป็นไม้นี่ไงเอ้ยใช้เป็นทางเดินที่แบบเป็นบันไดขึ้นลงแค่นั้น
สะพานอะนะ
ลานไม้ที่เขาทำมานะ
อืม
เป็นบันไดแล้วก็ต่อเชื่อมเอา
บันได
คือบันไดแบบขวาสุดอะบันไดที่ไม่มีพื้นอะมันจะเป็นบันไดเหมือนแบบบันไดทะลุลงมองลงไปได้อะ
ยังไงอะ อ๋อ
แล้วเหรอ
ของตัวมันเป็นบันไดห้อยนี่
ใช่เขาทำเองหมดเลย
ทำยังไงอะ
เออใช้เป็นบันได
อืม
ลงหนึ่งใช่ไหมแล้วก็พื้นธรรมดาหนึ่ง
อืม
แล้วก็บันไดขึ้นหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เอาราวที่เป็นเนี่ยเป็นโซ่
เป็นลวดเป็นโซ่ อ๋อ
โซ่มาพาดพาดพาด
โอเค
เออว่ะไอ้ตรงนี้มีคนมาเล่นด้วยเนาะผิดคาดนึกว่าจะไม่มีคนมาเล่นละ
ตรงไหน
ไอ้เนี่ยไอ้ตรงนี้เราอะไอ้อะไรนะเขาวงกตอะ
อืม เออ ไม่แต่เราต้องอยู่ด้วยไง
แต่ถ้าเราอยู่อยู่แล้วไง
เออ ใช่ <laughs> เออ
<laughs>
ใช่
เดี๋ยวเขาติดเป็นเนี่ย ไม่คิดเลยไอ้สองคนนั้นมันจะเข้ามา
อืม
อยู่ดีมันก็เดินเข้าไปแล้วมันก็วิ่งเข้าไปเลยเขาก็วิ่งตาม
<laughs>
มากับเพื่อนมันก็คงแบบเอ้ยอยากเล่นนะอยากลองเล่น
อยากรู้
เอออยากรู้เป็นยังไงวิ่งวนอยู่ในนั้นแหละ คือถ้าเกิดขอให้ทีมงานช่วยทีมงานก็ช่วยไม่ได้นะ
ทีมงานก็วิ่งวน
ทีมงานก็วิ่งตามเฉยๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
ริมทะเลควรเป็นร้านอะไร
คุณเป็นร้านเลยเหรออ๋อคุณเป็นร้านอะไร
ร้านอาหารอืม
ร้านขายไอศกรีมร้านขายน้ำก็ร้านดูก่อนมีร้านอะไรบ้างวะมีไอศกรีมมีน้ำ
อืมสองอย่างก็พอมั้ง
อ่ะก็ได้สองอย่างก็ได้
เดี๋ยวอีก
ถ้าของกินก็เอาเป็นผลไม้อ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
อันที่เป็น refreshing อ่ะเนี่ยอันเนี้ย
แตงโมนะ
อืมแตงโมอ่ะ
อ๋อผลไม้
เอาผลไม้ไว้ตรงกลางไหมเอาน้ำไว้ซ้ายอะไรเงี้ยได้เป็นที่ไหนโหมูลค่าสวนสนุกสี่แสนแล้วแฮะ
ของใคร
ของตัวน่ะ
คือซื้อเหรอ
คือมูลค่าทั้งหมดเนี่ยคือเขาเรียกอะไรอ่ะไม่รู้ว่าคือสิ่งที่เราตกแต่งที่นี่หรือว่าแบบความสวยงามความหรูความหราระดับสี่แสนอะไรเงี้ย
อืม
ดูบ้านฉันก่อนคนเริ่มเยอะแล้วเจ็ดสิบสี่คนตัวของเขาสี่สิบเจ็ดอ่ะใส่น้ำยังไม่ได้เหรอ
เปล่าขึ้นมาไม่ได้
<laughs> เออเอาว่ะ
สวยไหมงดงาม
สวยสวยซ้ายขวาเท่ากันว่าน้ำอ่ะ
หืม
เท่ากันเนาะความสูงซ้ายขวาของน้ำเท่ากันเนาะ
เท่ากันเท่ากัน
อ๋อสระว่ายน้ำว่ะ
เป็นไงเป็นไง
เอ้ยเจ๋งก็มีเป็ดลอยอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ใช่ ห่วงยางไม่มีเนาะ
เห็นอ่ะไม่เคยเจออีกอย่างแต่จริงๆของตัวปลดล็อกเยอะกว่าเขาตัวอาจจะมีอะไรเยอะกว่าเขาเยอะ
เหรอ
ใช่ของเขายังไม่ค่อยปลดล็อก
หาถังขยะก่อน
เออกระโดดน้ำอู้ตุ้มอ่า
ไงเป็นไง
เอ้ยดีดีดีทำดีทำดีทำดี ขึ้นขึ้นเออ ควรที่ต้องตกแต่ง
หืม
ตรงกำพงกำแพงอาจจะต้องตกแต่งให้สวยเหมือนอีกฝั่งหนึ่งอะ
ใช่ ตกแต่งเหมือนทางนู้นปะล่ะเป็นน้ำตก
แต่ตัวเลย แต่ฝั่งเนี้ยเขาชอบสีโทนสีมากเลยน่ารักมากเลยตะมุตะมิเนี่ยไอ้รถไฟเหาะ
อือฮึ เป็นน้ำตกก็ได้เหมือนกัน ตัวทำไมคนไอ้นี่เข้ามาน้อยวะของเขาอะ
เครื่องเล่นเราไม่เยอะ คนอื่นเขาที่เครื่องไอ้ที่ขึ้นร้อยกว่าคนนี่คือมันมีพวกรถไฟเหาะพวกสวนน้ำแบบรถไฟอ่ะ
อืม
ของเรามีแต่เครื่องเล่นกิ้งก้องอ่ะแล้วซึ่งมัน อยู่ใต้ดินหมดเลย
ยิงก้องมันนองกองแกง
ใช่ ส่วนไอ้เนี่ย ไอ้เขาวงกตเราอ่ะดีนะแต่มันเล่นได้เฉพาะผู้เล่นอ่ะ
อืม เราต้องทำเพิ่ม
ใช่
ไอ้บันไดเขาเอาขึ้นน้ำหรือว่าเอาแค่ปิ่มน้ำอะ อย่างนี้ถูกไหม
ต้องปิ่มน้ำ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ต้องปิ่มน้ำอย่างนั้นแหละ
ห้าเก้าร้อย
พี่เวนทำทางเข้าให้หน่อยเอ้ยทำแบบนี้ให้หน่อยดิ ที่จอดเรือ
อะไร มันต้องทำต้องคิดแบบ ท่าเรือก่อน
เป็นไอ้นี่ก็ได้มั้งเป็นพื้นไม้ผุๆอ่ะ
โอ้โห
ไม่เอาเป็นพื้นไม้เฉยๆอ่ะ
อ่าฮะ
หรือว่าจะทำเป็นไอ้นี่เลย
คือมีความคิดอยู่วิธีทำอ่ะจะทำแบบอย่างนั้นอ่ะคือคือทำอะทำได้แต่ขอเวลาสักครู่นะขอคิดก่อนนะ
คุณมีเวลาห้านาที
เฮ้ยไม่พอหรอกปีนขึ้นมาดูอะอืมโอเค
อ้าวปีนได้ไงอ๋อเออปีนได้เว้ย
ได้เดี๋ยวทำให้เออใจเป็นขาไม้ขึ้นมา
เอาเป็นไม้ดีไหม
โอเค อ่ะเป็นพื้นไม้ก่อน
ไม่เอาเป็นไม้หรือว่าเป็นอย่างอื่น
อะไรเหรอ
ไอ้ที่จอดเรือ
เป็นไม้ค่ะท่าเรือแบบเหมือนท่าเรือโจรสลัดอ่ะ
โอเค
เออ่ะลองวางเรือที
วางเลยเหรอ
อย่าอย่าเพิ่งวางนะเอาเอาเอามาลองซ้อนดูก่อนว่าโอเคเปล่าแบบเอาเงาอ่ะยังเนาะมันต่ำไปปะต้องอีกชั้นหนึ่ง
ใช่
โอเคไหนอ่ะ
พื้นที่ยืนอยู่อะ
ต้องกระเถิบพื้น
นี่ไงต้องเพิ่มต้องเพิ่ม
เอ๊ะ อ๋อหมายถึงความกว้างไม่กึ่งกลาง
อืม
งั้นเอาเรือออกมาอีกหนึ่งช่องก็ได้นะ
ทำไมอะ
คือ
เนี่ยกึ่งกลางแล้ว
เอากึ่งกลางเลยใช่ไหม
ไม่เนี่ยตอนนี้กึ่งกลางแล้วตอนแรกมันไอ้นี่ไงไม่เท่ากันซ้ายขวาเนี่ยตรงที่เขายืนอยู่อะ
คือ คือจริงๆเขาจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยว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 ปูต่อก่อน
อ๋อ
แค่ด้านเดียวด้านนี้ด้านเดียวเหมือนเรือมาจอดเทียบท่าฝั่งเนี้ย
โอเค
อ่า
อันนี้ก็เอาออกใช่ไหม
เอาออกก็ได้ไว้อย่างนั้นอย่างนั้นก็ได้
เนี่ยเหรอถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วอันนี้เอาแค่นี้หรือว่าไปอีก
เอายาวไปถึงปลายเรือเลยเอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
อืม
ประมาณนี้แหละ
ลบใช่ไหม
ใช่ใช่โอเค
อันนี้ลบข้างล่างเลยนะ
ลบเลยก็คือทางนี้จะเป็นทางออก
นี่ไงพื้นที่อยู่เนี่ยบันไดเนี่ยเขาเอาลงมาให้แล้วเนี่ย
ไหนเอ่ย
นี่ไงอ้อมทางนี้ไง
โอเคอ้อมอ้อมเอาเนาะ
อ่าอ่า
โอเคเอาออกด้วยไม่ไม่ใช่ธีม
ยินดีต้อนรับค่ะ
ของมัน เออเนี่ยค่อยดูเป็นธีมหน่อย
อ่ะแล้วตรงนี้ตัวเอาไว้ทำอะไรอะ
เดี๋ยวทำประตูทางเข้าเป็นบ้านเป็นเหมือนแบบ ที่ตกไอ เขาเรียกอะไรนะ
ที่ตกปลาประมง
ว่าเออบ้านประมงอะไรอย่างเงี้ย ข้างในก็จะเป็นร้านเอาหงอาหาร
เจ๋ง เจ๋งเจ๋ง
เออที่นงที่นั่ง นี่ไงโธ่หาเจอแล้ว
นิ้งกี่ดาวแล้วนิ้ง
สองดาวอะตะวัน เพราะเรายังไม่เปิดให้เล่นหรือเปล่า
เปิดแล้วเปิดแล้ว ต้องต้องรออีกสัก
อ๋อเหรอ
ต้องให้คนแบบให้บอทมันมาเล่นก่อนอะ
ตอนนี้กำลังแบบลองตกแต่งนู่นนี่ดูก่อน คือข้างบนมีภาพไว้ในหัวละจะทำยังไง อืมสันโค้ง แย่จังไม่มีสันโค้ง อันนี้ก็ได้
ตัวช่วยเขาคิดหน่อยดิว่าตรงนี้ทำยังไงดี
เอ้ยได้ได้ขอ โอเคแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ขอใส่ประตูซุ้มนี่ก่อนนะ
ได้ได้ได้
จะตกแต่งให้มันดูมีอะไรใช่ไหม
อืม
ทำอะไรเนี่ย เอาพื้นที่ตรงไหนพื้นที่คือสี่เหลี่ยมนี้ถูกไหม แล้วคือแค่จะตกแต่งให้แบบเป็นเหมือนเป็นน้ำใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะรู้เอาสี่เหลี่ยมออกไปเลยอะ
ฮะ
เอาปล่อยโล่งๆเลยเหรอ โล่งๆเลยก็ได้มั้ง
เดี๋ยวทำให้ ก็ถ้าจะทำอ่ะเดี๋ยวทำให้ ถ้าจะตกแต่งอ่ะตกแต่งได้ ก็อย่างที่เขาบอกอ่ะ ฉันอยากจะรู้ว่าจะมีทางไหนขึ้นง่ายๆบ้างวะ ควรมีทางขึ้นให้พนักงานชช่างก่อสร้างอย่างเขานั่นเนี่ย มันวางพวกของตกแต่งในน้ำได้ปะใต้น้ำอ่ะ
บางอย่างไม่ได้ไม่ได้
โอเค วางได้แต่บนน้ำเนาะ
อืม
แล้วไฟอ่ะ
ไฟวางได้นะ
เอ
ไฟแท่งๆอ่ะ
โอเค แบบที่ตัวเอาไปติดขอบไอ้นั่นใช่ไหม
อืม
วิคิตตันก็สวยนะ เนี่ย นี่ก็สวย อืม
ไฟไอ้น้ำพุอยู่ตรงไหนอะ ไม่ต้องเดี๋ยวเขาก๊อปเอา
เนี่ย ไฟสลัวสลัวไม่เอาสว่าง
ลงเขาเสร็จแล้ว
โอเค